เคยไหมครับ ในคืนที่ทุกอย่างเงียบสงบกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งหึ่งที่น่ารำคาญดังอยู่ข้างๆหู เสียงที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมากลางดึก แถมยังทิ้งอาการคันเขยอไว้ให้ดูต่างหน้าอีก ไม่ว่าจะพยายามตบเท่าไหร่ พยายามปัดป้องยังไง เจ้าเสียงนั้นก็ดูเหมือนจะวนเวียนกลับมาเสมอ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงยุงศัตรูตัวจิ๋วที่สร้างความรำคาญให้กับผู้คนทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่ความรำคาญนะสิครับ เพราะยุงเนี่ยแหละ คือหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลก เป็นพาหะนำโรคร้ายแรงสารพัดมาสู่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก มาลาเรีย หรือชิคุนกุนยาและอีกมากมายเลยครับ เราต่างก็เสียเงินไปไม่น้อยกับสเปรย์กันยุง โลชั่นทาผิว หรือนวัตกรรมต่างๆ เพื่อจะไล่พวกมันออกไปให้ไกลที่สุด แต่ลองจินตนาการตามดูนะครับว่า ถ้ามีสถานที่สักแห่งบนโลกใบนี้ ที่เราสามารถเปิดหน้าต่างนอนรับลมเย็นๆได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องยุงแม้แต่ตัวเดียว มันจะดีแค่ไหน สถานที่ที่คำว่า ตบยุง อาจจะไม่มีอยู่จริงสำหรับคนท้องถิ่น ประเทศที่ว่านั้นก็คือไอซ์แลนด์ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ดินแดนแห่งภูเขาน้ำแข็งกับภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นแห่งนี้ กลับเป็นสถานที่ที่ปลอดยุงโดยสิ้นเชิง ไม่มีประชากรยุงดั้งเดิมอาศัยอยู่เลยแม้แต่ตัวเดียว พอได้ยินแบบนี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของทุกคนก็คงจะเป็น เอ๊ะ แล้วมันเป็นไปได้ยังไง เหตุผลง่ายๆที่สุดที่คิดออกก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่นั่นมันหนาวเกินไปสำหรับยุงใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นคำตอบที่ดูจะสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว และเป็นสิ่งที่หลายคนคิดเหมือนกัน แต่เชื่อไหมครับว่า นั่นไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมด ความจริงเบื้องหลังเรื่องนี้มันซับซ้อนและน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยครับ เราลองมาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันสักหน่อยนะครับ อย่างประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆกันอย่างกรีนแลนด์เนี่ย เอาจริง ๆ แล้วหนาวกว่าไอซ์แลนด์อีกนะครับ แต่กลับมียุงชุกชุมมาก หรืออย่างในไซบีเรียของรัสเซีย หรือทางตอนเหนือของแคนาดา ที่มีฤดูหนาวแบบโหดสุดๆ ก็ยังเต็มไปด้วยฝูงยุงมหาศาลในฤดูร้อน ดังนั้นความหนาวเย็นอย่างเดียว คงไม่ใช่ปัจจัยตัดสินซะแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ความหนาวอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบ แล้วอะไรล่ะครับ คือเกราะป้องกันทางธรรมชาติ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่ไปไอซ์แลนด์นอนหลับได้สบายใจโดยไม่ต้องกางมุ้ง เอาละครับคำตอบที่แท้จริงมันสุดยอดมากเลยครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่ แต่เกี่ยวกับความไม่แน่นอนของอุณหภูมิ ซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตของยุง และสภาพอากาศที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของไอซ์แลนด์โดยตรงเลย ก่อนอื่นเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ เราต้องมารู้จักวงจรชีวิตของยุงกันแบบเร็วๆก่อนนะครับ เริ่มจากยุงตัวเมียจะไปวางไข่ในน้ำนิ่งๆ จากนั้นไข่ก็จะฟักออกมาเป็นลูกน้ำแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาไปเป็นตัวโมง ซึ่งสองระยะนี้ต้องอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลา แล้วสุดท้ายถึงจะลอกคราบกลายเป็นยุงตัวเต็มวัยที่บินได้นั่นเองครับ ทีนี้ในประเทศเมืองหนาวอื่น ๆ ที่มียุงเนี่ย วงจรชีวิตของพวกมันปรับตัวได้เก่งมากครับพอหน้าหนาวมาถึง ผืนน้ำเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็ง ยุงในระยะตัวโม่งก็จะเข้าสู่สภาวะคล้าย ๆ การจำศีลเลยเพราะมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแข็งอย่างปลอดภัย แล้วก็รอ รออย่างอดทน จนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิมาถึง น้ำแข็งค่อยๆ ละลายอย่างช้าๆ แต่ที่ไอซ์แลนด์แผนของยุงมันพังไม่เป็นท่าเลยครับ เพราะว่าไอซ์แลนด์ตั้งอยู่บนจุดปะทะกันพอดี ระหว่างกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกกับกระแสน้ำเย็นอาร์กติก ผลก็คือสภาพอากาศของที่นี่มันแปรปรวนแบบสุดขั้ว ชนิดที่ว่าคาดเดาอะไรไม่ได้เลย และนี่แหละครับ คือกับดักที่ธรรมชาติสร้างขึ้น คือในช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้ำมันก็จะแข็งตัวเป็นปกติ แต่ที่ไอซ์แลนด์มันมักจะมีช่วงที่อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาอย่างกระทันหันกลางฤดูหนาวเลยทำให้น้ำแข็งมันละลายอย่างรวดเร็ว สัญญาณนี้มันก็ไปปลุกให้ตัวโม่ง ตื่นขึ้นมาคิดว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว แล้วก็เริ่มกระบวนการเติบโต แต่แค่ไม่กี่วันต่อมา อากาศก็จะกลับไปหนาวจัดอีกครั้งอย่างฉับพลันทำให้น้ำที่เพิ่งละลายกลับไปเป็นน้ำแข็งอีกรอบ ไอ้เจ้าวงจรแข็งละลาย แล้วก็กลับมาแข็งซ้ำที่เกิดขึ้นแบบปุบปับและไม่เป็นเวลานี่แหละครับ คือตัวการสำคัญ มันไปขัดขวางวงจรชีวิตของยุงอย่างจังทำให้ตัวโม่งไม่มีเวลามากพอที่จะโตจนกลายเป็นยุงเต็มวัย ก่อนที่น้ำจะกลับมาเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง ผลก็คือพวกมันตายเรียบครับ ไม่สามารถขยายพันธุ์และตั้งรกรากถาวรที่นี่ได้เลย เอาละครับ พอเราเข้าใจเหตุผลหลักกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจอื่นๆ กันบ้างดีกว่า เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆไปเลย บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะมีตัวไหนเล็ดลอดเข้าไปได้เลยเหรอ อย่างเช่น ติดไปกับเครื่องบิน หรือไปกับเรือขนส่งสินค้าจากประเทศอื่นอะไรแบบนี้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และความจริงก็คือ เคยมีครับ มีบันทึกว่าเคยเจอยุงตัวหนึ่งในไอซ์แลนด์ ซึ่งตอนนี้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเลยนะ เขาเชื่อกันว่ามันน่าจะเดินทางมากับเครื่องบินในช่วงยุค แปดสิบ แต่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ถึงแม้มันจะเดินทางมาถึงได้ แต่มันก็ไม่สามารถอยู่รอดและสืบพันธุ์ต่อไปได้ครับ พอยุงตัวนั้นตายเรื่องก็จบลง ไม่มีประชากรรุ่นต่อไป เพราะสภาพอากาศแบบกับดักที่เราคุยกันไปนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่ไอซ์แลนด์ไม่มียุงไม่ได้แปลว่าที่นั่นจะไม่มีแมลงดูดเลือดชนิดอื่นอยู่เลยนะครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวไอซ์แลนด์โดยเฉพาะแถวแถวๆทะเลสาบบางแห่ง อาจจะเคยเจอกับเจ้าริ้นดำครับ เจ้าตัวริ้นพวกนี้ถึงจะไม่ใช่ยุง แล้วก็ไม่ได้เป็นพาหะนำโรคร้ายแรงมาสู่คน แต่บอกเลยว่าเรื่องกัดกับเรื่องสร้างความรำคาญเนี่ยไม่แพ้กันเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันชัดเจนมากครับ ถึงขนาดที่ว่ามีทะเลสาบชื่อดังแห่งหนึ่งของไอซ์แลนด์ ที่ชื่อว่า Mývatn หรือ Mývatn ซึ่งถ้าแปลตรงตัวเลยนะ มันจะแปลว่าทะเลสาบแห่งริ้นเลยทีเดียว นี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับว่า ถึงจะไม่มียุง แต่ก็ยังมีตัวป่วนไซส์มินิชนิดอื่นอยู่เหมือนกัน และนั่นก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ เกี่ยวกับประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนที่ซึ่งสภาพอากาศอันเป็นเอกลักษณ์ได้สร้างป้อมปราการทางธรรมชาติ ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาเพื่อต่อต้านการมาเยือนของยุง สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งนะครับ มันคือการปะทะกันของความร้อนและความเย็นที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้นี่เองครับ ที่ทำลายวงจรชีวิตของยุงจนสิ้นซาก ไม่ใช่แค่ความหนาวเย็นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความไม่เสถียรของฤดูกาล นี่เป็นบทพิสูจน์ที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ว่าธรรมชาตินั้นซับซ้อนและมหัศจรรย์ขนาดไหน เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่กำลังจะตบยุงที่บินวนอยู่รอบตัวเรา ลองนึกถึงดินแดนแห่งน้ำแข็งและไฟแห่งนี้ดูนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่ามีที่แห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ ที่มนุษย์ต้องมากังวลกับเสียงหึ่งหึ่งๆนั้นเลย คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วยังมีความลับที่น่าทึ่งแบบไหนอีก ที่ธรรมชาติยังซ่อนไว้ รอให้เราไปค้นพบกัน